สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงวิธีการวาดภาพด้วยโปรแกรม Tilt Brush นะครับในแว่น Oculus Quest 2 นะครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับแอปพลิเคชันนี้กันเลยนะครับ ในส่วนที่ผมจะอธิบายพูดถึงเนี่ยจะเป็นในส่วนของTilt Brush ในโหมดของ Quest Mode นะครับ ไม่ใช่เป็นในโหมดของ PC Mode โดยการเสียบสายลิงก์เข้าไป ซึ่งฟีเจอร์การทำงานต่างๆเนี่ยก็จะต่างกันนะครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับ Tilt Brush ใน Oculus Quest กันนะครับ ว่ามีหน้าที่การทำงานยังไงนะครับ แล้วก็เครื่องมือเป็นแบบไหน เดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยไปเลยครับ เรากดเข้ามาที่โปรแกรม Tilt Brush แล้วนะครับ ก็จะมีโลโก้ไอคอนลอยอยู่ด้านหน้า อาจจะโหลดช้านิดนึง หลังจากเข้ามาที่ หน้าโปรแกรมแล้วเราก็จะเห็น นี่เลยมีเสียงมีซาวเสียงแต่ขออนุญาตเปิดเสียงที่หูฟังนิดนึงนะครับหลังจากเข้ามาแล้วนะครับ บริเวณด้านซ้ายมือของผมเนี่ยมันจะเป็น menu bar ต่างๆ ก็จะเป็นแถบแกลเลอรี่นะฮะด้านขวาก็จะเป็นเหมือน thumbstick นะครับ ในการชี้เป็น เหมือนจอยเมาส์ของเราโดยทั่วไป ด้านซ้ายจะเป็น New Sketch ด้านขวาจะเป็น Feature Sketch ก็คือตัว Gallery ของเรา ซึ่งใน Gallery เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น3โหมดนะครับ ก็จะเป็น Sketch ของเราเองนะครับ แล้วก็เป็น Feature Sketch ที่มาจาก Poly Google นั่นเองนะครับ ก็จะมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย เป็นผลงานของศิลปินที่เราสามารถโหลดเข้ามาดูได้ เราสามารถตั้งค่าเป็น private หรือ public ได้ อันนี้เดี๋ยวจะพูดถึงในบทต่อๆไปนะครับ อันสุดท้ายเนี่ยครับเป็น Like Sketches เป็นผลงานที่เรากดไลค์ บนหน้า Poly Google เราก็จะได้ผลงานของศิลปินคนนั้นแบบขึ้นอยู่ในแกลเลอรี่ของเรานั่นเอง ส่วนด้านล่างนะครับเป็น Account ของเราแนะนำว่าให้ผูกกับ Google Account นะหรือว่าพวกGmail อะไรอย่างเงี้ยครับน่าจะดีที่สุด เพราะว่ามันสามารถที่จะ backup ไฟล์ได้ด้วย งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ อันนี้เป็นงานของผมเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันที่ New Sketch กันก่อนเลย เข้าไปที่ด้านซ้ายแล้วก็ใช้นิ้วชี้นะครับ นิ้วชี้ด้านขวามือกดคลิกเข้าไป มันก็จะขึ้นมาเป็น กล่องเครื่องมือด้านซ้ายมือและด้านขวามือสำหรับ เป็น หัวแปรงของเรานะครับ เห็นไหมก็จะมีเป็นแสงสีฟ้าๆอยู่ด้านหน้าของเรานะครับ คราวนี้ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดคนถนัด ซ้ายล่ะ เราจะทำยังไง ให้เราทำการเอามือซ้ายมือขวาตรงบริเวณก้นของตัว controller นะครับ กระแทกเข้าไปอย่างนี้ มันก็จะสลับโหมดเข้ามา สลับโหมดซ้ายขวานั่นเองนะครับ left hand right hand นะครับผมเป็นคนถนัดขวานะครับ ก็จะใช้วิธีแบบนี้แล้วกันเนาะคราวนี้เรามาดูเมนูด้านซ้ายกันว่ามีอะไรบ้าง เมนูด้านซ้ายนะครับ ตัวเมนูด้านซ้ายให้ไปดูตัว Color Picker เนี่ยก็จะเป็นวงล้อสีนะครับ ปรับความเข้มอ่อนของสีนะครับ แล้วก็สามารถเลือกเนื้อสีได้ในชุดวงล้อสีนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะสร้างชุดสีได้ทั้งหมด 7 ชุดสีบริเวณด้านล่างนี้นะครับ โดยการกดบวกเข้าไปแบบนี้ หรือถ้าเกิดเราต้องการที่จะเปลี่ยนเราก็สามารถที่จะกด ตัวกากบาทเพื่อทำการลบชุดสีออกได้นะครับ แล้วก็ในตัววงล้อสีเนี่ยเราสามารถเลือกเป็นอีกโหมดหนึ่งได้นะครับ เป็นชุดจานสีแบบสี่เหลี่ยมแบบ sRGB นะครับผมอันถัดมาเวลาเราจะเลื่อน แท็บ menu bar อันนี้ของเรานะครับ เราจะใช้นิ้วโป้งด้านซ้ายมือของเรานะครับ กด สไลด์ไปทางซ้าย ก็จะเป็นการหมุนตัว menu bar มา อันถัดมานะครับก็จะเป็นตัว tools นะครับ ตัว tools นี้นะฮะก็จะแบ่งเป็น ยางลบนะครับ แล้วก็ตัว dropper นะครับ ตัวเทสี แล้วก็ตัว teleport แล้วก็ตัว selection ในการ mark selection นั่นเอง แล้วก็ตัว mirror นะครับในการเขียนภาพแบบ symmetry นะครับ แล้วก็ตัวไม้บรรทัดที่จะทำการ ลากเส้นให้ตรงได้นะครับ และถัดมาด้านล่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ environment นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกฉากท้องฟ้าต่างๆของเรานะครับ ก็จะมี space โอ้ นี่ มีดวงจันทร์แล้วก็มี ในโหมดของ การออกแบบเสื้อผ้าต่างๆ เป็นหุ่นโมเดลให้เรานะครับ หรือว่าเป็นฐานงานประติมากรรม หรือว่ามี snowman ให้เราแต่งเติม แล้วก็หน้าถัดมานะครับ ก็จะมีอีก 6 แบบเลยนะครับ ที่เราสามารถเลือก environment ได้ ไม่ว่าจะเป็นโหมดภาพมืดสีดำ canvas สีดำ canvas สีขาว หรือ canvas สีน้ำเงินนั่นเอง แล้วก็ในโหมดของ ภาพประกอบ ซึ่งอันนี้มันจะต่างกับตัว โหมดภาพ canvas สีขาวนะครับ มันจะมีฉากเบอร์ด้านหลัง เหมือนมีหมอกอยู่ด้านหลังนั่นเอง อันนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงในบทถัดไปนะครับ ส่วนอันถัดมาอันนี้จะเป็นการปรับแสง แต่ในความเป็นจริงเนี่ยในการปรับแสงทิศทางของแสงเนี่ยในโหมดของ Oculus Quest นะฮะ มันจะไม่ค่อยเห็นความชัดเจนเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าใครที่ใช้ตัว Oculus ที่เสียบสายลิงก์ไปหรือว่า Oculus Rift S อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เราจะเห็นเงาที่พื้นได้นะครับผม แล้วก็อันถัดมาตัว backdrop ตัวเนี้ยเราสามารถที่จะปรับหมอก ต่างๆได้นะครับ แล้วก็เราสามารถเลือกทิศทางของ เส้นขอบฟ้าเพิ่มในส่วนของ ความเข้มความจางของหมอกได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตปรับ เปลี่ยนตัว envelope เป็นแบบ standard เหมือนเดิมก่อน ก็จะมีตัวฐานสี่เหลี่ยมๆอยู่ด้านหน้าของเรานั่นเองนะครับผม อันถัดมา ก็จะเป็นตัวไกด์ตัวไกด์เนี่ยนะครับ ในเวอร์ชันก่อนนั้นจะไม่มีการเปิดปิดตาตัวนี้จะไม่มีการ เปิดปิด layer นั่นเองนะครับ เราสามารถเลือกตัวไกด์ของเราออกมา ย่อขยาย วิธีการย่อขยายหรือจับหมุนภาพเนี่ยเราจะใช้นิ้วกลางทั้งซ้ายและขวาเนี่ยตรงด้ามจับนะครับ กดพร้อมกัน มันก็จะมีสัญลักษณ์ที่เป็นลูกศร แบบนี้ครับชี้เป็นระดับสายตาแบบไดโนเสาร์ เป็นแบบ Animal Eye View นะฮะ เป็นแบบช้าง เป็นแบบ Man Eye View นะครับ แล้วก็ แบบสุนัขมอง แบบสัตว์ตัวเล็กๆ แบบกระรอกเนี่ยฮะเขาจะเปรียบเทียบระดับสายตาสเกลแบบไหนอะไรอย่างนี้นะครับอันถัดมา อันนี้ขอปิดไปก่อน เวลาเราจะทำการเคลียร์เมนูที่เราหยิบออกมาใช้นะครับ ให้ใช้นิ้วกลางของเรานะครับ แตะไปที่ ตัว นี่นะครับ ตัวเมนูที่เราต้องการจะโยนทิ้งไปจิ้มเข้าไปมันจะเป็นแสงสีขาวๆรอบๆนะฮะ กดค้างเอาไว้เนี่ยเหมือนผมถืออยู่ตามภาพที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะครับ แล้วก็เคลี้ยงโยนทิ้งไป อันถัดมาอันนี้ก็เช่นเดียวกันโยนทิ้งไม่ได้ใช้ อันถัดมาจะเป็นตัว Poly Library นะครับ ตัว Poly Library เนี่ยอันนี้ดูเรา ผมว่าแนะนำให้เราผูกบัญชีอันเดียวกันกับตัว Google Account นะครับ อันนี้จะเป็นโมเดลที่เรานำไฟล์ลงมาเก็บเอาไว้นะครับ อันนี้ผมจะปิดเป็นแบบ private เลือกใช้ของผมเองนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น feature model ที่เขามีฟรีมาให้นะครับสำหรับคนที่ใช้โปรแกรม Tilt Brush ตัว feature model พวกนี้ส่วนมากมันจะมาจากPoly Google มาจาก Tilt Brush มาจากบล็อกของ Google นะครับ เป็นการสร้างตัว โมเดลขึ้นมาแล้วก็มาแชร์ลงใน Poly Google เพื่อให้เราโหลดและหยิบผลงานมาใช้ได้นะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างนะเดี๋ยวผมจะหยิบมาให้ดูสักอันหนึ่งยกเว้น ตัวนี้หยิบตัวแว่น Oculus มาใช้แล้วกัน กดคลิกเข้าไปนี่เราก็จะได้แว่นมา มันจะเป็นเหมือน Object ตัวโมเดล 3D โมเดลมา แบบนี้นะครับโยนทิ้ง ตัวหัวใจก็เหมือนกันนะครับ เรา write โมเดลอันไหนใน Poly Google เนี่ยมันก็จะมาปรากฏอยู่ในแกลเลอรี่หน้านี้นะครับผม คราวนี้เรามาดูหน้า menu bar ถัดมา อันถัดมาก็จะเป็นชุดหัวแปรงเยอะแยะมากมาย หัวแปรงเนี่ยมีแบบหัวแปรงธรรมดาและหัวแปรงแบบ Dynamic Brush Dynamic Brush ก็คือ เดี๋ยวผมจะระบายให้ดู จะมีเสียงเห็นไหม แล้วก็มันจะมีความเคลื่อนไหว นะครับ แบบนี้ การ undo redo ก็มี ชุดคำสั่งเหมือนกันนะครับ โดยใช้นิ้วโป้งนะครับ กด ที่ด้านล่างนะครับ ก็คือกดตัว X ก็จะเป็นการ redo กดตัว Y ขอโทษนะครับ กดตัว X จะเป็นการ undo กดตัว Y เป็นการ redo กลับมา แบบนี้เดี๋ยวผมวาดหลายๆ หลายๆ stroke redo undo นะครับ แบบนี้ ใช้มือซ้ายเป็นตัว control ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมจะวาดหัวแปรงทั้งหมดให้ดู ถ้าเปรียบเทียบเนี่ยตัว Tilt Brush เนี่ยมันเป็นการวาดภาพบนพื้นที่ 3 มิติ วาดบนพื้นที่กลางอากาศนั่นเองนะครับ หัวแปรงเนี่ยมันจะมีความเป็นแบบ มี texture มีเนื้อสีนะครับ มีเสียงด้วยเวลาเราระบายมันจะมีเสียง นี้นะครับอันถัดมาเดี๋ยวอันนี้เราค่อยมาย่อยกันอีกทีว่าหัวแปรงแต่ละชนิดทำงานยังไงนะครับ อันนี้เรามาเรียนรู้ฟีเจอร์ต่างๆของมันก่อนหมดแล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาดูบริเวณด้านล่างกันนะครับ ลองไปดูอันแรกก่อนเลยคือตัว Sketchbook ก็จะเป็น ชุดแกลเลอรี่ของเราเดี๋ยวผมจะเปิดงานที่ผมวาดทิ้งเอาไว้ กดเลือกเข้าไปแล้วก็ติ๊กถูก มันก็จะถูกบันทึกเป็นลักษณะแบบ Time Lapse Replay นะครับ ผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยโปรแกรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการวาดภาพบน device ต่างๆเนี่ยมันสามารถที่จะเชื่อมโยงการทำงานระหว่างโลก 2D และโลก 3D ได้นะครับ แล้วก็ในโลกเสมือนเนี่ยก็ จะสามารถ ใช้งานร่วมกันได้ อย่างชุดสีที่ผมวาดตัว The Flash เนี่ยผมก็ใช้ชุดสีจาก Procreate ที่ผมสร้างขึ้นนะครับ แล้วก็โยนชุดสีเข้ามาแล้วก็มาทำการระบายวาดเอานะครับ อันนี้คือผลงานที่ผมวาดทิ้งเอาไว้ เดี๋ยวไว้เราจะมาสอนวาดทีละขั้นตอนกันเลยนะครับ ว่ามีขั้นตอนการทำงานยังไงอันนี้ขออนุญาตเร่งนะครับ โดยการกดตัวนิ้วชี้ด้านซ้ายของเราจะเป็นการ Quick Load นั่นเองก็จะเป็นเมนูโหลดขึ้นมาอย่างนี้ อันนี้คืองานที่ผมวาดทิ้งเอาไว้เห็น Dynamic Brush ไหมครับอย่างที่อธิบายไว้ตั้งแต่ตอนแรกคือมันจะมีความเคลื่อนไหว ต่างๆของหัวแปรงทิศทาง แสง มันจะช่วยเพิ่มลูกเล่นแล้วก็ความน่าสนใจให้กับผลงานของเราได้นะครับอันถัดมาด้านล่างนะครับ มันก็จะมีตัว Clear Sketch ถ้าเกิดกด Clear Sketch ปุ๊บผลงานทั้งหมดในนี้ก็จะหายไปเลย แล้วก็ถ้าเกิดเราต้องการเซฟนะครับ ก็แค่กดตัว รูปสัญลักษณ์ floppy disk เนี่ยฮะกด Save Sketch แล้วก็ด้านล่างอันถัดมาด้านซ้ายมือตัว Beginner Mode นั่นเองตัว Beginner Mode เนี่ยผมแนะนำว่าสำหรับคนที่เริ่มใช้นะครับ ให้กด มันจะมีmenu bar ค่อนข้างน้อยไม่ซับซ้อนนะครับ แต่ผมเลือกเป็น Advanced Mode เนี่ยเพราะว่าชุดการทำงานมันหยิบจับใช้งานได้ง่ายนะครับ แล้วก็มีด้านล่างอีกอันนึงถัดมาก็จะเป็น Account ของเรา ส่วนจุด 3 จุดด้านล่างนี้ครับคือตัว More Option นะครับ กดเข้าไปมันก็จะมี Tip and Tricks เราสามารถกดเข้าไปดูจะมี 10 ขั้นตอนในการฝึกฝนในการใช้เครื่องมือสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับอธิบายได้ค่อนข้างง่ายและชัดเจนนะครับ อันถัดมาจะเป็นตัว Labs จะเป็นตัวคอยเก็บพวก Media Library ของเรานะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่น ผมเก็บนี่ครับอย่างที่ยกตัวอย่างไปคือตัวชุดสีจาก Procreate นั่นเอง อันนี้คือผมดึงไฟล์รูปมาก็คือเป็นไฟล์ JPEG หรือว่า PNG แต่จริงๆแล้วเนี่ยบางรูปมันอาจจะไม่ขึ้นเพราะว่าไฟล์ภาพมันจะใหญ่เกินไปเกินมาตรฐานในการเอามาสวมใน VR แนะนำว่าควรเป็นไซส์ประมาณ 1024 คูณ 1024 โดยประมาณนะฮะ จะดีที่สุดนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะเอาไฟล์เสียงหรือไฟล์ MP4 เข้ามาใส่ในนี้ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นโหมดในPC Mode เนี่ย เราสามารถที่จะเอาโมเดลเป็นงานประติมากรรมหรืองานปั้นแบบไฟล์ Object OBJ ของเราฮะมาใส่ในนี้ได้ แต่ในส่วนของ Quest Mode เนี่ยมันยังไม่สามารถทำได้นะครับอันนี้นะครับเครื่องมือถัดมา เดี๋ยวขอปิดเปิดผลงานชิ้นอื่นด้วยดีกว่า งั้นเปิดเป็นผลงานชิ้นนี้ดีกว่าเนอะเป็นตัว Aquaman เดี๋ยวเปิดเป็น Time Lapse แล้วก็อธิบายไปพร้อมๆกันด้านขวามือเนี่ยนะครับ ด้านขวามือ สมมุติเราทำการระบายใช่ไหมครับ มันจะมีเครื่องมือหนึ่งนี่ครับ ถ้ากดปุ่มตัว B นะฮะนิ้วโป้งด้านบนนะฮะตัว B มันจะมีเป็นเหมือน Quick Mode ขึ้นมา จะมีให้เลือก Dropper นะครับ เทสี Recolor นะครับ Selection แล้วก็ตัว Model Pin นะครับ เพื่อไม่ให้โมเดลนั้นนะเคลื่อนไหวนะครับ เหมือนเป็นการล็อกไฟล์นั่นเอง แล้วก็ตัวยางลบ แล้วก็ในโหมดของ Brush นะครับคราวนี้เวลาเราสมมติผมระบายไปอันหนึ่งก่อน เวลาระบายเนี่ย ถ้าเกิดเราอยากจะลบ เราไม่ต้องเข้ามาลบใน menu bar ด้านซ้ายของเรา เราจะใช้นิ้วโป้งของเรากดที่ตัว B ด้านขวานะครับ แล้วก็ไปเลือกที่สัญลักษณ์ยางลบ ก็มาลบผลงานได้แบบนี้นั่นเอง หรือสมมุติผมต้องการที่จะระบายแล้วต้องการดูดสีตัวนี้ที่แขนนะครับ กดตัว B เข้าไปเลือก Dropper เราก็จะได้ชุดสีมาแล้ว แล้วทำการ recolor เห็นไหมฮะ ก็จะสามารถที่จะ recolor ตัวหัวแปรงได้ ก็อันนี้เป็นเครื่องมือคร่าวๆในการทำงานบน Tilt Brush นะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้า เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงขั้นตอนการวาดภาพการทำงานแต่ละเครื่องมือโดยละเอียด อันนี้ก็ถือว่าเป็นการ introduce เป็นการแนะนำตัวโปรแกรมให้ทุกคนได้รู้กันก่อนสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะฮะที่ใช้ตัว Oculus Quest นะครับ หรือว่าแว่น VR รุ่นอื่นๆเนี่ยก็ ลองโหลดตัวนี้มาเล่นดู ผมว่ามันช่วยต่อยอดการสร้างงาน การทำงานในโลกเสมือนได้ อย่างดีทีเดียวนะคะในอนาคตผมเชื่อว่ามันจะทำงานได้ดีและเต็มประสิทธิภาพมากกว่านี้นะครับ ก็หลักๆ ปัจจุบันนี้ผมก็ใช้ตัวนี้ในการวาดภาพทำงาน เช่นทำงานประติมากรรม หรือว่าเป็นการสเก็ต 3D แบบรวดเร็วแบบคร่าวๆนะฮะก็จะใช้โปรแกรมนี้นะครับในการทำงาน ผมว่ามันสะดวกสบาย อีกหน่อยผมว่ามันจะ mass ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ทำงานได้ง่ายขึ้นเรื่อยๆนะครับนะตอนนี้ผมว่าแค่ Quest เนี่ย ก็สะดวกสบายขึ้นเยอะแล้ว สำหรับใครจะ Advanced แบบว่าไปใช้กับ PC Mode เนี่ยก็เสียบสายลิงก์เข้าไป แล้วก็จะเห็นรายละเอียดเห็น detail เห็นฟีเจอร์การทำงานต่างๆเนี่ยมากขึ้นมากกว่าบน Quest Mode อีกนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวไปคลิปหน้าผมจะมาแนะนำวิธีการทำงานเครื่องมือแต่ละเครื่องมือหัวแปรงแต่ละหัวแปรงเหมาะกับการทำงานประเภทไหนนะครับ ก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ กับผมด้วยละกันที่จะทำคลิปเกี่ยวกับ VR Art ออกมาเกี่ยวกับโปรแกรม Tilt Brush ก่อนนะครับ ก็สำหรับนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย Thank you ก่อนเขียน ต้องเขียนสลับใช่ไหม Thank you ครับ บ๊ายบายครับ